คุยกับ คนรุ่นใหม่ที่ใช้ชีวิตแหวกแหวกสามคนนะคะ เอาคนแรกก่อนดีไหมคะ เมื่อกี้เล่าเรื่องพระอาจารย์สังคม เล่าเรื่อง เอ่อรัตนบุรี เล่าเรื่องบ้านดูไปละ น้องชื่อทิมมี่ใช่ไหมคะ
ชื่อทิมมี่ครับ
ชีวิตไปยังไงมาไง
ชื่อทิมมี่ ก็ชีวิต เราเริ่มเริ่มจากยังไงดี ผมก็จบเรียนจบที่วิศวะจุฬาครับ สาขาวิศวะไฟฟ้า แล้วก็ทำงานอยู่สองปี ทำงานอยู่สองปีก็เก็บตังค์ แล้วก็เราก็รู้สึกว่า ในในคนเมืองหลวงเนี่ย จบปริญญาตรีเขาจะมีค่านิยม ว่าจะต้องไปต่อเรียนต่อนอกอย่างนี้นะ ก็คล้ายๆคนต่างจังหวัดที่เขามีค่านิยมจะต้องไปเรียน
กรุงเทพ
ต่อในเมือง แต่บังเอิญในเมืองเนี่ยเขาก็จะนิยมว่าจะไปต่อนอก
ครับ
แล้วก็เห่อตามเขาก็ไม่มีอะไร แล้วก็ทำงานสองปีเก็บตังค์ได้ประมาณสักแสนหนึ่งแล้วก็ไปเลยครับ เก็บกระเป๋าปุ๊บปุ๊บไปเลย อ่า ก่อนจะไปแล้วก็ก่อนจะไปถึงอเมริกาเราก็ไปทัวร์ยุโรปก่อน
อืม
backpack เดือนกว่าครับ อ่า ไปถึง backpack เดือนกว่าคือเที่ยวให้สะใจไปเลยเที่ยวสิบเอ็ด เก้า เก้าประเทศไงเนี่ยนะ
พี่เคยเขียนหนังสือท่องเที่ยวไหมเนี่ย
ไม่เคยไม่เคย
ไม่เคยโหถ้าเขียนได้เลยเนี่ย
backpack คือเป็นคนไม่เขียนหนังสือเพราะว่าไม่อ่านหนังสือครับเมื่อก่อน
อ๋อ
แล้วก็ไม่เขียนอะไร ก็ เดิน backpack ไป แล้วก็ไปถ่ายรูปในตามที่สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ที่เขาลงโปสการ์ดลงเว็บไซต์อะไรต่างๆ แล้วก็ ตอนหลังๆก็เดินเที่ยวจนเหนื่อยอะ เที่ยวจนรู้สึกว่าจะเที่ยวไปทำไมเนี่ยไปดูที่แต่ละที่มันก็มันก็แปลกอะนะ
ไม่ไหวแล้ว
แต่มันก็ไม่มีอะไรอะ ไปดูถ่ายถ่ายรูปแล้วก็จบ ไปถึงอเมริกาก็เที่ยวยุโรปเดือนครึ่งก็ ถึงอเมริกาก็ถังแตกพอดีนะครับ หมดหมดตังค์พอดี แล้วก็ อยากจะเรียนหนังสือเรียนปริญญาโทก็ไปหาที่เรียน ตอนแรกก็หาที่เรียน ก็ต้องรอ รอรอหนึ่งปีถึงจะไปสมัครเรียน เพราะว่า ถ้ารอครบหนึ่งปีเราจะได้อัตราค่าเล่าเรียนเนี่ยลดลงจาก เก้าพัน เหรียญเหลือ สามพัน เหรียญ ช่วงหนึ่งปีแรกเราก็เลยไปหางานทำก่อนนะ เดิมก็ได้ทำงานที่บริษัท ไอ บี เอ็ม ที่อเมริกา โอ้ย ได้เงินเดือนเป็นแสนเลย อยู่อยู่เมืองไทยได้เงินเดือนหลักหมื่นนี่ไปถึงปุ๊บหลักแสนโอ้ ครับ มาเลยครับ รถสปอร์ตสีแดงแป๊ด สปอยเลอร์สูงเป็นราวตากผ้าเลยฮะ แล้วก็นั่งอยู่อยู่บ้านหรูหรา เสร็จแล้วเกิดวิกฤตเศรษฐกิจ ไอ
แฮมเบอร์เกอร์
อ่าเขาเป็น breakdown ของ dot com สมัยนั้นเขาเรียก dot com crash ก็ บริษัทก็ lay off นะครับ จากที่เงินเดือน เงินเดือนหลักแสนนี่ก็คือหมดตุก
อยู่กี่เดือน
ใช่ไหม อยู่ทำงานอยู่สามเดือนเองสามเดือนเขาก็ lay off
โอ้โหเร็วมาก
หลังจากนั้นปุ๊บเราก็ไป ทำงานซูเปอร์มาร์เก็ตเป็นคนเข็นรถ เข็นรถเข็นนะรถตะกร้าเนี่ยเก็บเข้าที่จอดรถอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เพราะว่าตอนนั้นใช้เงินสุรุ่ยสุร่าย แล้วเราก็สำนึกว่าเฮ้ยมันไม่มีจะกินแล้ว
อืม
แต่เราไม่กล้าขอแม่ เนื่องจากเราหาเรื่องมาอเมริกาเองใช่ไหม
อ่า
แล้วเราก็แบบหางานทำเองด้วย แล้วก็ด้วยความหยิ่งในศักดิ์ศรี
อืม
แล้วก็ปิดปากเงียบไม่บอกแม่ว่าถักแตก แต่ว่าวันหนึ่งไม่รู้จะกินอะไรแล้ว ไปซูเปอร์มาร์เก็ตไปซื้อของจากเดิมที่ถึงใหม่ๆเนี่ยมีพอหางานได้มีทางเงินทำมีงานทำมีเงินใช้ก็ไปซื้อของก็ซื้อของที่ดีที่สุดในร้านอร่อยที่สุดเลย
อืม
หลังจากนั้นมาก็ซื้อของที่คิดราคาต่อน้ำหนักแล้วถูกที่สุด
อืม
คือกินเพื่ออยู่รอดจริงๆ
อืม
กินเพื่ออยู่รอดประหยัดเงินแล้วมันก็ทำไม่ได้ เพราะว่าเงินมันก็ร่อยหรอลงไป ตอนสุดท้ายไปซื้ออาหารแล้วก็จ่ายเงินแล้วก็ถามเขาเลยว่า ระหว่างที่แคชเชียร์กำลังปิ๊บปิ๊บบาร์โค้ดอยู่แล้วก็ถามเขาว่า มีงานให้ทำไหม
อืม
ถามเลยตรงตรงนั้นเลยแล้วเขาบอกเอออยู่ก็ขึ้นไปคุยกับผู้จัดการไปขอเขาทำเขาให้ทำเป็นเด็กเข็นรถเสร็จแล้วก็ไปทำเป็นแคชเชียร์ด้วยอะไรเงี้ย
อืม
ทำอยู่ได้ประมาณสักเดือนสองเดือน บริษัท ไอ บี เอ็ม ก็เรียกกลับไปทำอีกเพราะมีงานใหม่ให้ทำตอนแรกเราก็ไม่เชื่อว่ากลัวถูก lay off มันเข็ดใช่ไหมแต่ว่างานใหม่นี้เงินเดือนน้อยลงนิดหน่อยแต่มันก็เยอะอยู่ดีอ่ะ
อืม
อืม
ก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะปีละสามหมื่นเหรียญ
ก็เกือบเท่าไหร่
เกือบล้าน
เก้า
ปีละสามหมื่นเหรียญก็เดือนละ
ก็ประมาณเจ็ดแปด
เกือบ
แสน
หมื่น
ล้าน
น่ะเดือนละแสนอยู่ดีอ่ะ
อ่า อืม
อืม
ก็แต่ว่าครั้งนี้เราเรามาระวังการใช้เงินก็เริ่มเริ่มเก็บเงินบ้าง
อืม
แล้วก็บริษัทก็ lay off อีกรอบหนึ่งสามเดือนก็ lay off อีกรอบหนึ่ง
อืม
เออในช่วงนั้น
อะไร
อะไรวะ
เศรษฐกิจมันแย่มาก
ทำไมอ่ะ
lay off อีกรอบหนึ่งเราก็ไม่เป็นไรเราก็กลับไปทำงานซูเปอร์มาร์เก็ตเหมือนเดิมแต่คราวนี้ไม่ได้งานแคชเชียร์ไปทำงานโกดัง
อืม
ไปแบกของจากโกดังจากรถสิบล้อลงแล้วเราก็ไปทำงานตอนคืนเพราะว่าขนของขนของโกดังเนี่ยต้องทำสามทุ่มถึงหกโมงเช้า
อืม
อืม
เหนื่อยมากแล้วก็กลางวันก็ไปทำงานแมคโดนัลล์หาเงินเสริม
อืม
ตอนเย็นก็ไปเรียนเรียนภาคค่ำเรียนคอมพิวเตอร์เรียนเอาความรู้คอมพิวเตอร์เพราะว่าเผื่อจะไปหางานเพิ่มอะไรอย่างนี้แล้วก็ไปขอสมัครงานเรียนปริญญาโทเออไปขอเรียนปริญญาโททีหลังก็หลังจากทำงานหนักมากไปพักใหญ่แล้วก็ไปเรียนปริญญาโทปริญญาโทเขาตอนแรกเขาไม่รับเพราะเกรดเราไม่ดีเกรดไม่ดีแล้วก็ไปขอเขาเรียนขอเขาเรียนฟรีแล้วก็ไปทำงานให้เขาเห็นหนักๆอ่ะเรียนเรียนหนักๆทำงานหนักๆเขาก็เพื่อนก็รู้สึกว่าเฮ้ยยูขยันจังเลยชอบเขาก็เลยชวนไปเฮ้ยยูไปทำงานที่ที่ไอทำยูทำที่ไหนบอกเนี่ยทำที่ Space Lab ก็คือทำเกี่ยวกับพวกยานอวกาศ
อืม
ให้กับองค์การ NASA เราก็เลยได้ไปทำงานกับเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์ที่ที่ห้องแลบที่ทำงานให้ NASA ก็ทางนั้นตอนแรกเขาก็ไม่ไม่รับหรอกเขาก็ว่าใครเป็นกะเหรี่ยงที่ไหน มาจากเมืองไทยแต่เราไปทำงานเขาก็ชอบ พอเรียนจบ พอเขาชอบเขาให้ทำงานเนี่ยก็ได้เงินเรียนฟรีด้วย ได้เงินเดือนด้วย โอเคทีนี้ฐานะก็เริ่มดีขึ้น พอเรียนจบก็ได้เงินเลยสองแสน
อยู่ที่นาซาเนี่ยนะ
ครับ
อืม
ทำอยู่สองเดือน ก็ไอ้ทำอยู่สองปี
อืม
ก็กลับประเทศชาติไทย เพราะว่ามีความตั้งใจอยู่แล้วว่าเราจะกลับมาเมืองไทยนะ อยากกลับมาพัฒนาประเทศชาติไทย
อะไรอะไรที่ทำให้ไม่เอาเงินเดือนสองแสนต่อ
ก็คือเงินเดือนเราก็รู้อยู่แล้วว่าเราจะต้องกลับเมืองไทย เงินเดือนนี่รู้อยู่แล้วว่ายังไงก็ต้อง give up อยู่ไปมันก็เพิ่มขึ้น จากสองแสนมันก็เป็นสามแสนสี่แสนมันก็ไปเรื่อยครับ
เพราะทำไมไม่อยากได้เงินเยอะ
โชคดีที่ว่าไม่ได้เกิดเกิดมาไม่มี พอมีบ้าง เพียงแต่ว่าไปดิ้นรนที่อเมริกาเนี่ยเพราะว่าเพราะว่าปากแข็งไม่บอกแม่ว่าถังแตกแค่นั้นเองคือไปดิ้นรนทำงานหนักที่นู่น เก็บเงินได้ก้อนหนึ่งก็กลับมาเมืองไทย อยากจะมาทำงานที่เมืองไทย แต่ก็ไม่รู้หนทางนะ คือเราอยากจะกลับมาเมืองไทย อยากจะมาบอกเล่าเรื่องราวที่ว่าคนไทยเรามีความสามารถนะ ไปทำงานที่นู่นมาอยู่กับฝรั่งมาเรารู้นี่ว่าคนไทยมีความสามารถ แต่เราไม่รู้จะกลับมาแล้วไม่รู้จะทำอะไร ก็กลับไปทำงานบริษัทที่เป็นบริษัทอเมริกันเขาก็รับเลย กลับมาเงินเดือนห้าหมื่น
กลับมาทำอะไรให้ใคร
กลับมาทำงานอิเล็กทรอนิกส์ให้กับโรงงานผลิตอุปกรณ์ network แห่งหนึ่ง ที่แถวรังสิตก็เขาก็เขาก็จ้างเราด้วยเงินเดือนห้าหมื่นหลังจากนั้นก็ทำไปได้ประมาณสักสามปี ก็ออกจากบริษัทนั้นอ่าแล้วก็พยายามเปิดบริษัทของตัวเองทำ Product Development ทำอุปกรณ์พวกเล็กๆน้อยๆเช่นอุปกรณ์สำหรับบลูทูธมือถืออย่างนี้นะ แล้วก็ทำอุปกรณ์ แอล อี ดี หรือวิทยุหรืออะไรพวกนี้ครับ เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งเป็นสิ่งที่คนไทยทำได้ แต่ว่าข้อข้อเสียเปรียบของเราคือทุกอุปกรณ์ชิ้นส่วนที่เราทำมือถือขึ้นมาเนี่ย อุปกรณ์ ไอ ซี หรืออุปกรณ์ต่างๆ พลาสติกต่างๆเนี่ยนำเข้าจากเมืองจีนทั้งหมด ดังนั้นเราสมมติว่าอุปกรณ์ iPhone ทั้งหมดเนี่ยสามารถดีไซน์ได้ในประเทศไทยด้วยกำลังของนักเรียนไทยหรือว่าวิศวกรไทยทั้งหมดเลยนะ ทั้งฮาร์ดแวร์ทั้งซอฟต์แวร์ทุกอย่าง คนไทยทำได้หมด แต่ว่าไอเดียเราอาจจะไม่ไม่ล้ำขนาดเขาไอเดียเราไม่เท่าเขา เพราะว่าการพัฒนาของเรามันไม่ต่อเนื่อง แต่ว่าถ้าจะให้ทำขึ้นมาเป็นก้อนเนี่ยขายเนี่ย สมมติว่า iPhone ไทยทำขึ้นมาจะอาจจะราคาสักหมื่นสาม iPhone ฝรั่งสองหมื่น iPhone จีนสามพัน คนเขาก็จะซื้อ iPhone จีน หรือไม่ก็ iPhone ฝรั่ง ไม่ซื้อ iPhone ไทย ซึ่งราคาอยู่ตรงกลาง คนก็ถามว่าของไทยทำไมแพงกว่านี่ไม่เห็นดีเท่าอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ มันก็ลำบากเพราะว่าการพัฒนาพอมันไม่ต่อเนื่องปุ๊บ ของมันก็จะไม่มีทางที่จะดีได้
อืม
มันเหมือนปลูกผักแล้วปลูกต้นแรกๆมันไม่มีทางโตใช่ไหม
อืม
ปลูกต้นไม้แรกๆเราปลูกไม่เป็นนะผักมันก็เน่าเสียโดนแมงกินบ้างอะไรบ้างจนเราปลูกตายไปหลายๆทีเราถึงได้เก่งขึ้นมาได้ นักปราชญ์เป็นปราชญ์ได้ก็ก็เป็นอย่างนั้นแหละครับ
อืม
ก็ไปไม่รอดบริษัทเจ๊งครับขาดทุนเป็นหนี้ไม่ไม่ได้เป็นหนี้แต่ว่าเสียตังค์ไปหลายเงินที่สะสมไว้ก็หายไปเยอะ แต่ก็ไม่เป็นไรช่างมันแล้วก็จะกลับไปรับจ้างบริษัทฝรั่งต่อ อ่าไม่รู้ทำอะไรก็กลับไป รับจ้างบริษัทฝรั่ง ก็ทำงานต่ออีกสัก สี่ปี
อืม
บริษัทเขาก็ส่งเราไปเยอรมันบ้างอะไรบ้างส่งไปสอนฝรั่งนะ ไปสอนฝรั่งทำงานอิเล็กทรอนิกส์นี่แหละ
อืม
ไปอยู่สองครั้งก็สอน สอนฝรั่งที่เยอรมัน แต่ว่า พอส่วนใหญ่แล้วจะทำงานที่เมืองไทยนะครับ ก็พอสักพักหนึ่งเราก็ออกมา ตั้งใจจะออกมาอยู่แล้ว บอกเขาล่วงหน้าตั้งปีหนึ่ง ว่าจะออก มาเขาถามว่าจะออกมาทำไม บอกว่าจะออกมาปั่นจักรยาน จะปั่นจักรยานรอบประเทศไทยเขาก็งงเลย เฮ้ยยูจะไปทำอะไรปั่นจักรยานยูบ้าเหรอ แล้วบอกว่าเขาก็มาถามนะเฮ้ย คือแบบ เขาก็เขาก็พยายามจะถามว่าจะอยู่ต่อได้หรือเปล่าเราก็บอกว่าอยู่ปีนึงให้เขาเตรียมตัวอย่างเงี้ยจะหาคนหรือจะเปลี่ยนโครงการหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม
แต่พอพอจะออกเนี่ยมันก็มีคนมาถามหานะ อืม
อืม
มีคนมาให้เงินเดือนเป็นแสนแล้วก็ไม่เอาเราบอกเขาขอพักก่อน
อืม
แล้วก็มาปั่นจักรยานเพื่อ ดู สำรวจจิตใจตัวเองดูความเข้มแข็งของจิตใจตัวเองแล้วก็เป็นการรู้จักกับประเทศไทยด้วย เป็นการทำความเคารพประเทศไทยว่าเราไปอยู่เมืองนอกมาตั้งนานนะเราไปเที่ยวรอบยุโรปนะเที่ยวรอบอเมริกาเลยนะไปมาทั่วเลย ทุกคนที่เราเจอในระหว่างทางที่เป็นนักท่องเที่ยวด้วยกันฝรั่งเขาจะถามว่าโอ้ยอยู่มาจากเมืองไทยเหรอประเทศไทยอยู่สวยมากเลยนะที่นี่ก็สวยที่นั่นก็สวยเคยไปมาหรือยังแล้วจะบอกว่าไม่เคยไม่รู้จักอะไรเหรอ เออมันก็คือมันก็ ก็ขำนะ ก็แต่ก็เดินทางด้วยความระมัดระวังก็ บอกว่าการเดินทางครั้งนี้เนี่ย ก็ไม่ใช่การท่องเที่ยวเราก็เดินทางไปตามจังหวะตามจุดมุ่งหมายว่าเราจะเริ่มจากตะวันออกไปตะวันตะวันตก
อืม
ส่วนเรื่องราวที่เกิดจากขึ้นระหว่างเส้นทางเราก็ไม่ได้กำหนดชัดเจน เพียงแต่ว่าเรากำหนดว่าจะพักตามตามวัด แล้วก็จะใช้เงินวันละไม่เกินหนึ่งร้อยบาท ประมาณนี้ครับแล้วก็ ระหว่างทางเราก็เจอเรื่องราวมากมายมันก็เป็น เป็นเรื่องที่ดีมาถึงบุรีรัมย์นี่ก็ได้ประมาณหนึ่งในสามของ ของเส้นทางละ
อืม
หรือว่าจะพักอยู่กับอาจารย์สังคมตั้งสิบกว่าวัน
แล้วมาพบอาจารย์สังคมได้อย่างไร
ก็ได้ช่วยงาน อาจารย์สังคมนี่เจอที่ดอยผาส้มครับ ไปช่วยงานพระอาจารย์ดับไฟ ดับไฟป่าที่ดอยผาส้ม
แล้วขึ้นไปถึงดอยผาส้มได้อย่างไร
อ่ารู้จักดอยผาส้มเนี่ยทางอินเทอร์เน็ต
อืม
ครับแล้วก็เพื่อนผมคือโตโต้จากทีมงานคนค้นคน เขาก็ไปดอยผาส้มเขาก็แนะนำไว้ ครับ แล้วก็เราก็ไปรู้จักกับดอยผาส้ม ก็เจอพระอาจารย์ พระอาจารย์นักสู้นะ
อืม
นักบู๊
อาจารย์
ลุยงานเดินทุบทับทุบทับเดินขึ้นเขาปั๊บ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 เนี่ยไปดับไฟนะข้ามเขาสองสามลูก ไปดับไฟดับไฟที่มันไหม้ไหม้เขาอยู่ทั้งเขาอย่างเงี้ย
อืม
คนแค่สี่ห้าคนดับไฟเป็นร้อยไร่ ครับ จนจนมันเหนื่อยมาก ต้องเรียกกำลังทหารมาบ้าง ชาวบ้านก็มาบ้างไม่มาบ้างก็แล้ว แต่เพราะมันเหนื่อยจริงๆ แล้วก็เห็นใจว่าคนที่มาทำอย่างเงี้ยทุกทุกวันเนี่ยมันเหนื่อยมาก คนทำทุกวันก็มีพระอาจารย์มีลูกศิษย์แล้วก็หัวหน้าศูนย์ศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงที่อมลอง มีไม่กี่คนที่ทำทุกวัน นอกนั้นนี่ก็คือจะมาบ้างไม่มาบ้าง แล้วก็เข้าใจเพราะว่ามันเหนื่อยจริงๆ
อืม
แต่ก็คือประทับใจพระอาจารย์สังคมว่า เป็นคนทำจริง พูดจริงทำจริง ท่านจะพูดเยอะนะ ฟังแรกๆเรารู้สึกว่า โอ้ ท่านมักจะเล่าเรื่องของท่านนะว่าไปเจอคนนู้นมาทำนู่นมาทำนี่มาพูดดีไปหมดเลย เหมือนคนขออนุญาตครับ เหมือนเหมือนโม้อะฮะ มันโม้แต่จริงๆเป็นจริงหมดนะครับ
จริงๆ
จริงหมดแล้วก็เริ่มเชื่อโอเค นี่พอผ่านทางมาทางสุรินทร์พอดี พระอาจารย์จะมาทำโครงการปฏิบัติธรรมสวดมนต์ข้ามปีที่หมู่บ้านบ้านเกิดของท่าน ก็เลยโอเค ผ่านมาอาสามาช่วย แล้วก็รู้สึกว่า ได้เป็นประโยชน์กับทั้งผู้อื่นและตัวเอง มากครับ โดยเฉพาะแล้วก็แล้วก็ได้เดินทางมาที่นี่ก็ได้เจอกับ น้องๆ นะบัณฑิตทั้งหลายนักปราชญ์ทั้งหลาย แล้วก็ เกิดแรงบันดาลใจคือเราก็ให้กำลังใจกันและกันครับ
อืม
สุดยอด